สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันทางช่องพลายโดมแอนพังแม่เงิน Channel นะคะ วันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะ ก็จะพาพังแม่เงินกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พ่อควานนะคะ วางค่าน้ำเชื้อตัวผู้นะคะ เขาเรียกค่าอะไรนะ
ค่าน้ำเชื้อ
ค่าน้ำเชื้อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้พ่อควานจัดนะคะ เอาไอจูเอาคิดหนึ่งบ่เนี่ย
โอ้ยเจ้า จันไทย โอ้ยจันไทย โอ้ยจันไทย มีคน โอ้ยเจ้า โอ้ยเดี๋ยวจะจู่ไหน โอ้ยคนละที่มันมือไปชน
มันก็ดะที่ว่าไอ้
ต่างตัวได้ไหมเป็นคนอยู่นะ โทรมาหน่อยไหมจู่ดิ นั่นไง
นับว่า เดี๋ยวก็จะให้พ่อควานจัดค่า ดิง วีดิงกันเนาะ
ใส่ทูบจานทูบนี่ ใส่จากดอก ฮะ ทูบห้าดอกบ่
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพ่อควานเตรียมนะคะ ก็จะมีขันห้านะคะ จะมีธูปมีเทียนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มกับเหล้านะคะ แล้วก็จะมีเบียร์ด้วยนะคะ ในการเซ่นไหว้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะวางแล้วก็มีคะแนน 10,000 คะแนนนะคะ
ตอนนี้เขาบ่ให้มัด
มัดก็มัดอยู่นี่
ก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพลายพรชัยนะคะ มาหาพังแม่เงินก่อนกลับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
กันเบียร์กันมาเลยนะ ไอ้มึงเนี่ย
เฮ้ย
เออ งูเห็นได้ผมเคยเห็น
เลย อันนี้ไปเลย
แต่ของเขาเด้อ เป็นไง เป็นไง
ยังไงลูก เออ เดี๋ยวลูกเลยร้านไปเด้อเนี่ยเนาะ เออ ที่เขาสาเดี๋ยวเดินทางมื้อนี้แล้วครับ มื้อนี้ครับนี่
ครับ มื้อนี้เลยนะ
ครับ มาไปเนี่ยเขาท่าแล้วพุ่น
ส่งทีมงานมา โอ้ย
ห่วย เอานี่ เอา
โอ้ย
ยกไปเอา
วาง วาง วางก่อน
โอ้โหมันมากินเลยที่นี่กินก่อนจ้างกินก่อน
นี่กินหอดเราขาว
หนึ่งสแลมเลย
ครับเราเข้าทางเขา
หนึ่งสแลม
เด้อมันได้ของเพิ่นเด้อเพิ่นกลับแล้วเด้อมื้อนี้
กลับแล้วครับเดินทางกลับแล้วมื้อนี้
การครบอยู่ซื้อ
ทะเลาะกันนะพี่น้อง
รถเข้ามาแล้ว
เขาบอกออกมาแล้วเขาจับหมดไปตรงนี้ เอาเหนียวเจ้า
นี่อะไรเดี๋ยว
เดี๋ยว ไหลสั่งนี้มัน เดี๋ยวง่ายก็ มีไม่กินมาหลายคนวันนี้
จับเลย
ถอยถอยถอย
บ่ได้ก็บ่ได้แล้วยังเนาะ
ถอยบอล
มาหลายคน
บอ ถอย ถอย ถอย
เดี๋ยวเราจะพาพังแม่เงินไปขึ้นรถแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่รถเลยนะ ตอนนี้ก็รถ10ล้อมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องกลับบ้านนะคะเดี๋ยวรอทางแม่เงินก่อนนะคะพ่อควานกำลังพาน้องมานะคะ เดี๋ยวรอน้องก่อนนะคะ พังแม่เงินกำลังเดินมานะคะ ก็ตอนขามาก็ขึ้นรถยากอยู่นะคะเดี๋ยวตอนขากลับนะคะ ก็ไม่รู้จะชินกับรถหรือเปล่าจะขึ้นยากหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะตอนนี้น้องก็กำลังเดินมาแล้วนะคะเดี๋ยว เรานั่งชมกันตรงนี้นะคะ
กินอะไรจะจำไม่หน่อย
เปียกธรรมชาติ
ฮะ เราอะไรเนี่ย นี่เราเรียบร้อยไปแล้วเฮ้ยใจหน่อย
เกิดแก๊สเปียกธรรมชาติ
ไอ้ยักษ์ลูกดุ้งเหรอ
ยาลูกดุ้ง
<laughs> กระตะโดม เดินเร็วมากๆเลยนะคะสงสัยจะคิดถึงน้องโดมนะคะห่างกันมาตั้ง2 อาทิตย์นะคะ ไอ้ตะเลิศ ก็ระยะทางก็จาก สวนกับที่แคมป์นะคะก็ไม่ห่างกันมากนะคะ ประมาณ20 กิโลนะคะถ้าแม่ขวัญจำไม่ผิดนะคะ โอ้ขึ้นรถง่ายมากเลยนะคะ ตอนขามาก็มาขึ้นยากอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอให้น้องเดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ มาคราวนี้ก็ ขอให้น้องได้มีลูกกลับไปด้วยนะคะ ขอให้น้องได้ติดลูกด้วยนะคะ พ่อควานแม่ควานก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะ สงสัยน้องอยากจะกลับบ้านนะคะ เดินขึ้นรถอย่างเร็วเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยว เราไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ
เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้วไม่เห็นแล้วฟังมีแต่ผลไม้อะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ
เริ่มเห็นช้างด้วย ช้างด้วยนะเห็นช้างด้วยก็ไม่เห็นช้างโอ้โหตามช้างคนแรงเลยเฮ้ยทำไมรถแรงจัง
เจ้า ต้นกวาดต้นกวาด
ไม่ชอบรถแรง นี่มันมาถึงแล้ว มาแล้วมาถึงแล้วเห็นปลา แล้วก็เห็นรถสิบล้อด้วย ไม่เห็นปลาด้วยโอ้โหเห็นปลามาทัน
ไม่เห็นไดโนเสาร์ด้วยสวนนงนุชพัทยา สวนบองเพชรอะไรวะ
ไอ้ฟ้ามาถึงแล้วดูเฮ้เป็นไงเท่ไหมล่ะ
เห็นปลาด้วย
เท่ไหมล่ะ
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
ป้าบ้าเอาด้วยเด็กๆพ่อหนูขี่ไปด้วยดู ขี่ช้าง
พ่อหนูนะโอ้รถพ่อพี่เดกำลังมา ไม่ใช่ดิรถป้าพ่อพี่ได้ขี่มาแล้วมาถึงแล้ว
ขับเบาๆอยู่
เฮ้ยปะเองเป็นซูเปอร์แมนแล้วหนูจะไต่ไม้แล้ว
แล้วช้างก็เป็นไรไม่รู้ช้างเพิ่งขี่รถด้วยช้างเคยขี่รถด้วย
เฮ้ย
เนาะ
ช้าง
ช้างมันเหลือแต่ขับรถเองมันตอนนี้มันขี่อยู่เดี๋ยวมันขับรถ
เฮ้ยไม่ทำแล้ว ไม่ต้องเล่นวันนี้มีรถ
ไอต้าบอกเคยไอจุด
สามคันเลยรถสามคันกับนี่
ถ่ายไปเรื่อยถ่ายจนถึงบ้าน
รถไฟปูนปูนเฮ้ยตามมาทัน
ที่ยงเราเลยเนาะ
ให้มาดู ตัวน่ะ
ถ่ายบืนอาคีไอ้ ก็
น้องตังอยู่กับพี่ตังดีกว่าเฮ้ย ซูเปอร์แมนไปแล้ว
ซูเปอร์แมน
ป๊า ซูเปอร์แมน
รถนี่
ก็พังแม่เงินก็จะกลัวๆรถหน่อยนะคะเพราะน้องไม่ค่อยได้ขึ้นรถบ่อยนะคะ
เกาะ มาทันแล้ว พอเหนือ ขี่ช้างอ่ะแล้วก็
หลายปีมากๆแล้วนะคะ
ช้างก็บอกว่าโอ้ดิ
ที่ไม่ได้ขึ้นรถนะคะ
ขับรถนิ่มด้วย
ก็ค่อยๆขับนะคะ
ไปกันละ
หืม กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
พี่โดมรอน้องโดมรออยู่
น้องโดมรอแม่เงินอยู่บ้านนะคะ
ได้กลับบ้านแล้ว
ใช่แล้ว
คิดถึง
2 อาทิตย์ กับการจากมานะคะ ก็ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วค่ะ2
ใจไหมฟังที่เราเอาช้างกลับบ้านแล้วช้างฟอง
อาทิตย์แล้วนะคะ น้องโดมคิดถึงแม่เงินใหญ่เลย วันนี้เดี๋ยวก็จะได้เจอกัน หลังจากที่ไม่ได้เจอกันสัก2 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า
ดู ป้าเองจะบินได้ยังไง เสื้อปิวแล้ว
เจอกันแล้วจะมี
เดี๋ยวก็บินเป็นซูเปอ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ปฏิกิริยายังไงนะคะ
ช้างทำอะไรป้าหนูอ่ะ
แมนแล้ว ป้าเองจะบินแล้วนะ ป้าเองจะเป็นซูเปอร์แมนแล้ว
ช้างป้าฟังตอนไม่กลัวตกด้วย
หรือปั๊มกด
ไอ้สล็อตงานเลยอยู่เลย
ธรรมดา <laughs> มันอยากกลับบ้านแล้ว
ไปทำไมฟังไม่ทัน อยากกลับบ้านไปหาน้องดู
ไม่ตอนมา ขึ้นรถยากอยู่นะคะ เพราะน้องยังไม่ได้ขึ้นนานนะคะ
จะไปหาช้าง
แต่ว่าตอนขากลับสงสัยอยากกลับบ้านนะคะ
ไม่ต้องทำอะไร
รีบเดินขึ้นรถเลยนะคะ
เปิดรถไม่ทันเลยจอดรถไม่ทันเลย วิ่งขึ้นเลยครับ
อยากกลับบ้าน
เมื่อเขาทำธงผูกก่อน
เดี๋ยวก็ได้มาอีกแหละ
เขาทำธงผูกก่อน
ไป กลับบ้านครั้ง
ก็ขอให้น้องได้มี
แรกแล้วนะ
ลูกนะคะ เห็นพัง แม่เดือนแรมนะคะคลอดลูกเมื่อวานก็อยากให้พังแม่เงินมีลูกแบบนั้นบ้างนะคะ จะได้มีเจ้าตัวเล็กๆออกมาวิ่งเล่นน่ารักน่ารักนะคะ
ไม่อยากให้ป้าให้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ
ไม่ถึง
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงแคมป์ช้างหน้าจอมเทียนของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องลงรถนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องลงจากรถนะคะ ก็เพื่อนๆพี่น้องชาวช้างมาช่วยกันนะคะ
โอ้บอลนี่ไหม ได้ไหมวะ ได้อยู่
เอาพักบ่นี่ พักไหม
เดี๋ยวจะให้น้องเดินลงจากรถนะคะ
เฮ้ยมองขึ้นแล้วตั้ง ถอยมาเออถอย ยอดดีกว่าคือนะมาบ้านแหละ เออ ก็ตากระแตก็
อาหน้าหนูกันซะ อาหน้าหนูกัน
ฮะบนจริงเลยก็ได้เยอะ
เฮ้ยมาตู้เหรอ กูกันพื้นก็ลอยลุกขึ้น
อะไรในกล้องสไลด์แล้ว ลุกขึ้นมันก็เปียกคือเก่าด้วย
ต้องไปลงแล้วต้องพอแล้วโถย
ฮะ
เอาเดี๋ยวโถย
ให้คนเขามาอาบน้ำ
ไอ้ง่อยได้เหรอบอ
ลงไหนวะ
ไหวอยู่
เราจะเต็มเราจะเต็ม
<laughs> น้องตื่นเต้น
แก้วแก้วเลย โอ้ย
เจ้าว่าเจ้าพากันแน่จีตรงนี้ ไปค่ะเดี๋ยวจะพาน้องไปที่ที่น้องเคยอยู่นะคะ ห่างบ้านไปตั้ง2 อาทิตย์ ค่ะก็มาถึงที่พักของน้องแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเรามีอะไรมาให้ดูใหม่ ๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ